สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้เข้ารับการอบรม วัฒนธรรมอาเซียนครั้งที่หนึ่ง ครั้งนะคะกับพิธีปิดค่ะ สำหรับโครงการร้องเล่นเต้นรำวัฒนธรรมอาเซียนของเราดำเนินมาตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ก็เข้าสู่พิธีปิดนะคะ อยากจะเรียนท่านผู้ อบรมทุกท่านนะคะตอนนี้มี ก็คงยังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้ส่งผลงานเข้ามาแต่ก็ได้มีการติดต่อผ่านทางสมาคม ว่าท่านติด นะคะยังไม่ยังไม่พร้อมในการส่งตามกำหนด นะคะทางสมาคมเราก็ได้พิจารณาแล้วนะคะก็เห็นถึงความตั้งใจของผู้เข้ารับการอบรมหลายๆท่านนะคะก็เลยจะเปิดโอกาสและก็ขยายเวลาให้ ทุกท่านที่ยังไม่ได้ส่งผลงานนะคะส่งมาอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยผ่านช่องทาง Facebook ปุ๊บนะคะแล้วก็รายกลุ่มร้องเล่นเต้นรำวัฒนธรรมอาเซียนของเรานะคะ กำหนดจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันหกครั้งหนึ่งนะคะก็เรียนเชิญสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ส่งผลงานเข้ามาร่วมกันส่งงานเข้ามานะคะ และ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะเชิญผู้เข้ารับการอบรมท่านร่วมชมผลงานผู้ที่ส่งผลงานเข้ามาแล้วค่ะ ไปรับชมด้วยกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ส่งผลงานมายังสมาคมของเรานะคะ ทางสมาคมของเรานะคะยังเปิดโอกาสให้ท่านที่ยังไม่ได้ส่งผลงานส่งผลงานเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เมื่อสักครู่เราจะเห็นเพื่อนๆผู้ร่วมอบรมกับเรานะคะ แสดงแสดงลีลาท่าทางประกอบด้วยนะคะร้องประกอบดนตรีด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งร้องแบบตามลำพังเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะผ่านไปค่ะสำหรับสี่ประเทศนะคะในการอบรม โครงการร้องเล่นเต้นรำวัฒนธรรมอาเซียนครั้งที่หนึ่งค่ะกับประเทศมาเลเซียเวียดนามอินโดนีเซียและไทยโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับ สมาคม Krudontri ประเทศไทยค่ะ และลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญผู้เข้ารับการอบรม พบกับท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปัญญารุ่งเรืองค่ะท่านอุปนายกสมาคม Krudontri ประเทศไทย กล่าวปิดโครงการอบรม เรียนเชิญค่ะ
Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking out to the world. For peace our goal from the very start, and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of ASEAN. พลิ้วลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทางใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อหลอมจิตใจ ให้เป็นห เดียวอาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมั่นคงก้าวไกล ค่ะ